สวัสดีครับคุณอั๋นครับ วันนี้ไม่ได้พามาเที่ยวไหนฮะวันนี้มีงานแข่ง Valorant Master Bangkok Bangkok <laughs> ครับ นี่มีคิวจอยนิวชินะฮะ วันนี้ก็เปลี่ยน content นิดนึงมาเดินเป็นแบบงานกึ่งๆ แข่งแล้วก็มีเด็ก cos ด้วย เราไปดูดีกว่า โซนตรงนี้ก็จะเป็นที่เอ็มสเฟียนะครับ อยู่ชั้น 5 นะ บูธไซเฟอร์สปายแคมนะครับ เป็นไผ่แล้วก็เป็นรูปแบบนี้ ชั้น 5 มีประมาณนี้นะฮะ เวลาเขาแข่งกันมี watch party ด้วยนะ ถ้าสมมติใครไม่ได้ซื้อบัตรแล้วก็เข้าไปในงานได้ ข้างล่างมีเป็นตลาดด้วยนะ เดี๋ยวเราลงไปดูตลาดวาโลกันดีกว่า เราอยู่หน้า night market แล้วนะครับ ต่อ Valorant เข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่มีร้านตัดผม barber ฮะ ตรงนี้เป็นโซนติด tattoo นะครับ เป็น tattoo สติกเกอร์ในลายในเกม Valorant นะครับ ก็มีวิงแมนตุกๆ ใครมาถ่ายกับรถตุกๆ ใส่แฮชแท็กนะฮะ sawasdeeclutch จะได้พวงกุญแจนะ โซนนี้เป็นโซนชั้น G นะครับ ของ M Sphere Riot Valorant เขาทำเป็นแบบ night market นะ มีร้านอาหารเพียบเลย มีร้านกุ้งแช่น้ำปลาด้วย ร้านเยอะมาก นี่ร้านป้านีกุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็มีร้านไก่ยัง เยอะมาก มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ ปอประทีป ก็มีร้านส้มตำ ทำดีมากนะฮะ แล้วก็นี่ดู เป็นการ์ด เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนกันฮะ อันนี้คนต่อแถวรอเข้างานนะครับ มหาศาลมาก พอเราขึ้นมาชั้น 5M แล้วใช่ไหม เราก็จะเจอ บูธ merchandise เลยฮะ เข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่มีวิงแมนขายด้วยนะ ถ้าใครมาซื้อช้าก็น่าจะอดนะฮะเนี่ยสไปซ์ถอดได้ด้วยนะ เห็นไหมน่ารักมาก เราออกจากบูธ merchandise ก็จะมี backdrop นะครับ backdrop คือใหญ่มาก ใครมาถ่ายกับ backdrop แล้วก็ขึ้นเข้างานข้างบนได้เลยนะครับ ตรงชั้น merchandise อ่ะไม่ต้องซื้อบัตรนะ แต่ว่าถ้าขึ้นไปข้างบนน่ะต้องซื้อบัตรนะครับ เดี๋ยววันนี้คุณอั๋นแต่ง kay/O นะครับ จะยืนประจำบูธอยู่ชั้นบนสุดชั้น 6 นะครับ หน้าฮอนะ ยืนอยู่หน้าบูธโอเมน คุณอั๋นประจำบูธอยู่โอเมนครับ
กับรอบชิงของเรานะคะอย่างที่บอกนะคะ
ตรงที่ผมทำงานก็คือโซนหน้าฮอนะ ทางบูธโอเมนเขามีกิจกรรมให้เล่นนะครับ ให้เราดวลกัน 1-1 ของแจกมีทั้งเมาส์ ปากกา กระเป๋าผ้า keycap ใครมาร่วมกิจกรรมที่บูธก็ได้ของกลับบ้านแบบตึงๆ แน่นอนฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ในบูธโอเมนที่ผมทำงานนะฮะ นี่นะฮะ นี่น็อก ครับดีครับ มาถ่ายคอสเพลย์หน่อยนะฮะ คุณอั๋นยืนอยู่ชั้น 6 เดียวดายอารอน สวัสดีขิงครับสวัสดีนะครับสวัสดีน้องปิ้นครับชื่ออะไรครับ แอนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ย
แกไม่อยู่อารมณ์สมัยกัน
เดี๋ยวจบคลิปไปกับ Waylay agent ใหม่จาก Valorant ละกันครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Riotgames Thailand มาก ๆ ครับ ที่มอบโอกาสดี ๆ ให้กันเสมอมา ในอนาคตถ้าคุณอั๋นได้ไปงานไหนอีกจะถ่ายบรรยากาศงานกลับมาฝากอีกนะครับวันนี้ไปละครับ บายจ้า